น้องเลือกเอง
โอ้โหตั้งแต่ชมบอกพี่ว่าอยากร้องเพลงกากากาพี่ก็โทรหาปามี่เลย
โทรหาปามี่เลย คือบอกว่าจะยืมชุดมาก๊อปหน่อยหรือยังไง
ไม่ได้ก๊อปก็คือยืมชุดเขาเลย
อ๋อ ที่กองกองอยู่นี่คือแขนเขายาวกว่าเราใช่ไหม ฮะ
น้
ฮะ
องใส่รองเท้าคู่นี้ จมมาก มันจมไปเลยอ่ะ
ไม่ มันน้องเต้นไม่ได้ไง
อ๋อนี่ใส่เต้นเฉย
เพื่อเต้นเลยเพื่องานนี้เลยคือปกติไม่เคยทำแบบนี้นะใส่ส้นแบนขนาดนี้บนเวที
จริงๆจริงๆเดี๋ยว
ค่ะ
อุ๊ย ของใครวะ ชมถามเขาก่อนว่าของใคร
ของใครอะคะ
ชมถามเขา
ของพี่ชม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ของพี่เดี๋ยวคงมา บางคนถามว่าทำไมต้องเป็นชมพู่อารยาเอฮาเกต
ค่ะ
เมื่อปีที่แล้วจนถึงปีนี้ ละครที่เขาเล่นค่ะรับรางวัลเกือบทุกสถาบัน
ค่ะ
ในเรื่อง
ดอกส้มสีทองค่ะ
ดอกส้มสีทองอันนี้ไปแคสเหมือนกัน
ค่ะ
ดอกหน้าวัวสีเงิน
ค่ะ
ไม่ติดเขาบอกว่า acting ยังไม่เท่าไหร่แต่หน้าพี่ได้นะ
ได้พี่ได้
ก็เลยต้องเป็นชมพู่อารยามาพี่ไปโหวตมาผู้หญิง100คนมีอยู่98คนโตขึ้นอยากมีหน้าเหมือนชมพู่
ค่ะอีก 2% นะคะ
ของพี่ พี่ถึงต้องเอาชมพู่มาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องหน้าตา
ค่ะ
พี่เอามาทั้งทีพี่ต้องเก็บเกี่ยวความรู้จากชมพู่
อ๋อ
นั่นก็คือบทเรยาที่น้องเล่น
ค่ะ
พี่อยากลองเล่นบ้าง
อยากได้วิชาว่างั้นเถอะ
อยากได้วิชาจากชมพู่
ค่ะ
เผื่อผู้จัดเขาอยู่ที่นี่ พจน์อานนท์ ดอกหน้าวัวสีเงิน
ค่ะ อยากจะฝึกเป็นนางเอกอย่างนี้ใช่ไหม
องค์ประกอบของการเป็นเรยามีอะไรบ้างคะ
ก็ต้องสวยนะ
ว้ายตาย
ไม่แต่ไม่เป็นไรคือคนเราเนี่ยเรื่องศักยภาพมันยังพัฒนาได้ไง
มันพัฒนาได้
ค่ะ
ในเรื่องหน้าตา
วันนี้เราพูดเรื่องศักยภาพก็พอ
เลย เอาศักยภาพเขาว่า
ค่ะ
ในบทนางร้ายของเรยา
ค่ะ
อันนี้ข้ามหน้าไปก่อนนะ
เราข้ามเรื่องหน้าตาไปแล้ว
เอาบทไปก่อนบทต้องเป็นยังไงคะ
ค่ะ จริงๆถ้าอยากจะเป็นเลยาได้นี่ก็จริงๆก็ต้องด่าคนเป็นนะด่าคนเป็นไหมคะพี่ตุ๊กกี้
อุ้ย พี่ไม่เคยด่าใครเลยบอกตรง
ค่ะ
เอางี้ถ้าเกิดว่าให้น้องชมช่วยเทคนิคในการด่า
คือให้คิดคำด่านี่คิดไม่ออกเลย
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
โอเคเดี๋ยวจะเอาจากบทละครมาเลย
โอเคเลย
เอางี้ เดี๋ยวจะเขียนให้แล้วพี่ตุ๊กกี้
แล้วพี่ดูเงี้ยเหรอ
เหมือนเวลาที่เขาทำ casting ทำอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแหละ
โอเค
acting ก็สำคัญค่ะสำคัญคือเลยาเขาก็จะมีความทะเยอทะยานมีอะไรอย่างงี้นะเขาเครียด
acting สำคัญ
ส่งไปให้ถึงเด่นจันตรงนั้นเลยค่ะ เขายังไม่รู้สึกค่ะ
โอ้ยชม
เด่นจันทร์คะ
สันนิบาตจะกินคอซ้ายพี่แล้ว
โอเคเอา
เอาคำด่าเอาคำด่า
ถ้างั้นเดี๋ยวลองด่าดูลองด่าดู
ขอไว้บอร์แค่
ขอไว้บอร์ดได้ไหมคะ
ไว้บอร์ด
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ดุก
ก็เลิกกันแล้วให้มันจบจบไป ไม่สวยแต่ติดคอ
เอาแค่นี้ก่อนซอฟ
โอเค ทีละคำหรือว่ายังไง
เอาอย่าง เอาทีละคำก่อนดีกว่าเพราะว่ามือใหม่
ทีละคำ มือใหม่มือใหม่
ยังไม่ต้องรวดเดียวเดี๋ยวฝึกทีละคำก่อน
ไป
แต่ต้องใส่อารมณ์ทุกคำนะ คือแต่ละคำนี่คือมันเค้นออกมามันมาจากแบบส่วนลึกของจิตใจเลยคือมันคับแค้นมันแบบว่า นึกออกไหมเอาให้แบบเสียดแทงเข้าไปในใจคนฟังเลยนะ พร้อมนะคะ อ่ะทีละคำ
อีเตี้ย
ขออีกค่ะขออีกค่ะ
อีดังหัก ขาสั้น
เอามันให้ตายไปเลยค่ะ
ฟันเยอะ อีปลวก
ถือว่าโอเคนะ แต่ว่า เดี๋ยวลองแบบรวดเดียวทีเดียวเลยไหม
อ๋อรวดเดียวรวม
รวดเดียวเลยเพราะว่าเรยาเนี่ยเวลาเขาด่าคนเขาจะด่าเร็วมากเลยนะด่าแบบไฟแลบเป็นชุดเลย
อ๋ อเป็นชุด
แต่อารมณ์ห้าม drop นะ
อ๋อห้าม drop ห้าม drop
ห้าม drop คือต้องใส่คือประโยคแรกคือต้องมีแต่แรงขึ้นแรงขึ้นนึกออกไหม
โอเคโอเค
อ่ะโอเค ลองดู5 4 3 2 action
อีเตี้ยดั้งหักขาสั้นฟันเยอะอีปวก
เจ็บไหมคะ
ผัดกัน ให้ชมเล่นให้พี่ดู
ใช่เพราะหนูว่าเมื่อกี้พี่ยังไม่ค่อยอิน
เออพี่ไม่ค่อยอิน
พี่แบบเหมือนกักกักเหมือนไม่อยากพูดอ่ะ
มันด่าไม่ถนัดไงอาจจะมี คนทำให้ดูก่อนแล้วพี่อาจจะทำได้ตามได้อ่ะ
ใช่ไหม
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ดูน้องเล่นนะ
เราจะเขียนคำใหม่ไหมหรือว่าไง
เอาวันนี้แหละแล้วพี่ลองเล่นอีกทีก็ได้พี่ดูน้องเล่นก่อน พี่ดูดีๆนะ
โอเค
พี่ต้องตั้งใจฟังด้วยสิ
โอเค5 4 3 2 action
อีเตี้ยดังหักขาสั้นปัญญาอีปลวก
ตบไหม ฮะ
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้พี่เห็นน้องอ่ะน้องไม่ตาน้องไม่ได้ดูบอดเลยอ่ะพี่ถืออย่างเงี้ย ระดับสายตาน้องมันต้องมองน้องมองนี่อ่ะ
ฮะ ไม่ใช่ น้องมองต่ำแล้วจริงๆ
เสียงปรบมือด้วยคร
ค่ะ
ับ
ขอบคุณค่ะ
มีอะไรป่ะฮะ
ค่ะ
ขอเก็บไว้ อัดกรอบติดบ้านเลยจริง
น้องเขาสอน acting ให้
สอน acting ให้ค่ะ
ใช่
อ๋อดีเลยนะเนี่ย
ค่ะขอเสียงปรบมือขอบคุณชมพู่อารยา A57 ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมนะฮะเอาละครับนี่คือบทบาทที่เธออยากเป็นมากคือนางเอก และเธอก็ได้เป็นแล้วในตุ๊กกี้เจ้าหญิงขายกบนะครับ ยังมีอีกหลายบทบาทครับที่เราได้เห็นเธอผ่านรายการชิงร้อยชิงล้าน หลายคนชื่นชอบประทับใจและมีความสุขไปกับบทบาทดังกล่าวทุกครั้งที่เธอแสดงครับทุกบทบาทต้องบอกว่าเธอจัดเต็มจัดหนักจัดอย่างเต็มพื้นที่เลยนะฮะทุกครั้งที่ได้รับบทบาทอะไรก็แล้วแต่ตุ๊กกี้เต็มที่กับทุกบทบาทที่ได้รับนะครับนี่คือเรื่องราวของการแสดงครับชีวิตจริงครับผู้หญิงตัวเล็กคนนี้ขาสั้นๆแขนล่ำๆเธอมีความฝันครับเธออยากเป็นกินรีมากๆและในเมื่อวันนี้เวทีนี้เป็นของเธอแล้วเพราะฉะนั้น จัดให้เธอครับ กินรีตุ๊กกี้เชิญครับ